ปัญหาฉี่สุนัขกัดล้อแม็ก ปัญหาคราบสนิม ปัญหาขี้เกลือขึ้นล้อแม็ก ซึ่งปัญหาต่างๆ เกิดขึ้นจากฉี่สุนัข ที่มีค่าเป็นกรด และฝุ่นเบรก ในขณะที่คุณขับรถกระจายออกมาที่ล้อแม็ก ซึ่งวันนี้เรามีตัวช่วยมานำเสนอปกป้องล้อแม็กของคุณ ด้วยน้ำยา FASTMAX เพียงแค่คุณฉีดลงบนล้อแม็กตรงคราบสกปรกที่เกิดขึ้นกับล้อแม็กของคุณ น้ำยา FASTMAX จะเข้าไปทำปฏิกิริยาขจัดคราบของฉี่สุนัข หรือแม้แต่คราบฝุ่นเบรกที่เกาะฝังลึกลงบนล้อแม็กของคุณ ฤทธิ์น้ำยาจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง ยิ่งสีม่วงเข้มมากขึ้นเท่าไหร่ แสดงว่าฝุ่นเบรกที่เกาะอยู่กับล้อแม็กของคุณเยอะมากๆ หลังจากนั้นเพียงแค่คุณใช้น้ำฉีดล้างปกติ ล้อแม็กของคุณก็จะกลับมาสะอาดเงางามเหมือนใหม่อีกครั้งหนึ่ง มาร่วมดูแลรักษาล้อแม็กของคุณให้สะอาดเงางามด้วยกันนะครับ